กลับมาม่วนกันต่อกับหนุ่มๆหมอลำวงนี้ที่พากันเดินทางไกลมาโชว์ของเด็ด และของเด็ดที่ว่านี้จะถูกอกถูกใจคณะกรรมการขนาดไหน ไปรับชมกันเลยค่ะ
มื้อนี้ผมหมอลำเพชรน้ำหมากปากไฟ เดินทางมาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหาสารคามครับผม จะมาโซ่ใน กลอนลำทั้งสั้นกลอนสาวนักศึกษาครับผมครับ
โอ้คือมาหลายแต่ครับ
หลายหลายเติบอยู่ครับ
เสียว่าต้องมีที่เด็ดให้เราได้เบิ่งกันเนาะ
บ่รู้ว่าเด็ดบ่เด็ดครับผมต้องถามรับฟังเอาครับ
มีไผ แม่นบ่ครับ อ๋อชื่อหยังก่อนนะครับ
เพชรน้ำหมากครับผม
เพชรน้ำหมาก
ครับผมเป็นสายาหมอลำเขาเจ้าเอิ่นครับผม
มีไผแหน่ล่ะครับแนะนำวงหน่อยครับผมมื้อนี้
คนแรกครับมือกีตาร์เบนครับผม คนที่สองมือเบสครับดิวครับ มือฉาบเล็กครับผม ปอนครับ หมอแคนครับ นุครับผม มือกลองครับ ฟุกครับผม <laughs> มือพิณครับเนยครับมือบอกครับตุนครับผม
อ๋อร่วมตัวกันได้จั่งใดครับ
หมู่ห้องเรียนเดียวกันครับผม
มีหยังสิอธิบายสิ่งที่จะโชว์มื้อนี้บ่ครับ
เป็น กลอนลำที่แต่งขึ้นเองครับผม เก็บข้อมูลจาก รอบๆมอแหละครับจากสาวๆ ในมอแหละครับแต่ว่าต้องขออภัยทั้งคณะกรรมการและกับผู้ชมทั้งบ้านและกับผู้เบิ่งในนี้อาจสิมีเนื้อหา ค่อนข้างอัปปีจักหน่อยครับ
<laughs> พร้อมเนาะครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
หลักไม่ไม่เอ้ยแก้มเจ้าไม่ไม่พวกผู้สาวเพิ่นใส่หลอกล่อสายตา เลยหัวเขาขึ้นมาโตกะสิบ่ปากอันนี้เห็นหอดหิมดากเป็นตานายพาโล อยากมีเงินเดโตจ้างให้เล่าเฮือขึ้นอีกส่งดีๆกะจีกให้เขาเห็นใต้ห้องเหลียวเบิ่งหูจองปองดำปานมือเจียว่าแม่นล่องน้ำเสียตีแล้วล่องดากเห็นบ่อึดบ่อยากอยู่แถวเขตมหาลัยไผกะว่าไผไข่ไผเลือดงามหลายตากะใส่บิ๊กอายปัดแก้มแดงโหนโหนนมกะสีดซิลิโคนให้มันกลมมันใหญ่ดังพนนี่กะเสริมใส่ให้มันโด่งคือกันส่วนว่าฟันนี่ก็เอาเหล็กมาขอบแจมันอีผีปอบเล่าเลือดเล่างามอ้ายนี่อยากให้ไปถามคุณหมอคุณแพทย์เฮ็ดจังได้จุดจุดจุดมันจังสิเศร้าดำอันนี้พี่หมอลำแนะนำอีกอย่างเฮ็ดบ่เฮ็ดกะสร้างขั้นเฮ็ดกะดีเฮ็ดสะเด้อคำเอ้ยเฮ็ดโตเหาะสะไลมันเจียงจักน้อย ให้มันขาวจักน้อยแน่เด้อน้อง ละมันเสียเวลาเพิ่นบ่ต้องโอมันละนออย่าเฝ้ากดให้หมอลำลงไว้หลายเด้อ ละบ่แม่นบ่ว่าเด้อนายก็ฟังเด้อเจ้าผู้สาวเฮาขึ้นใหม่ฟังเด้อเจ้าผู้สาวเฮาขึ้นใหม่เบิ่งเพิ่นใส่ส่งสีเขินเขินเบิ่งบาดเดินก็บาดส่งบาดยางสมัยซูมือไปขีดคิ้วเขียนตาไตวางขาคือบ่เขียนอีกแน่ขอเงินแม่ว่าไปเฮ็ดรายงานน่าสงสารแต่บ่หาเงินให้เบิ่งเพิ่นใส่กระปานมีลงพิมพ์ซื้อแป้งคิมไปท่าอวดผู้บ่าวใดยินข่าวว่ามีหมอลำเขาบ่กินจักคำเฝ้าโทรหาหมู่ไปเป็นครูไปเต้นแห้งเต้นกากินสู้ล่ากระปานน้ำล้นทงแก้มองตรงพันสะแตกเหล่าขาวไงเป็นสาวนมหาวบักฝากจักแต่มักกับผู้สอนล่ำไส้บ่จักแรงจักงายอีพีดึงลาแกใหญ่มาแน่ก็อยากเรียนมหาลัยกะเลยไปน้ำพวกน้ำหมู่อยู่เป็นครูปันเป็นพ่อเมียซื้อเราเบียไปย้ำขอเงินแม่กินตั้งแต่อาหารไฮโซพี่โสโปโปไปท่าลิสติกคือบักพริกย่อมผมสีแดงลองสีแสงไปลืมหมอดบ้านอยู่เว้าน้ำมูเว้าภาษากลางเดินนับทางปาดยางประกวดเขาใส่หัวดกะกินบ่เป็นปลาแดกมันเหม็นข่อยกินบ่ได้โทรศัพท์เพิ่นก็ใส่รุ่นใหม่ไอฟอกไอโฟนบอมตาโดนถึงกระจกมาเกียว่าบ่เสียให้พากันซ่อมเอาหอดวันเสาร์นอนเพ่นกับบ่ตื่นย่ำกลางคืนเรียนจนดึกจนดื่นไปหาเหรียญน้ำบาเลิกเลียนมานอนเล่นเฟซบุ๊กตีทอกเล่นไลน์นัดผู้ใส่มาห้องกับบ่ซ้ำแก้มอำทำละบ่ใส่ซ่องเกินก็เดินศพแต่ผู้แต่ละทรงละคือเหี่ยวค่าเขียนคิ้วกับเป็นชั่วโมงเขาเรียน8 โมงตัวไป2 โมงครึ่งชีวิตของนักศึกษาชีวิตของนักศึกษาตื่นขึ้นมาต้องแต่งโปโชกายผู้หญิงนี่เป็นเป้าของชายผู้หญิงนี่เป็นเป้าของชายถึงจะไปเรียนใส่ก็ต้องสวยไปก่อนเมื่อคืนก็กะมัวแต่ท้อนมาอยู่ปุกนครไปอกหักจำใจ ผู้ชายนี่ไม่มากนักนะแต่หากมันป้าก็สิหาเอาใหม่จะไปง้อไปแค่ทำไม จะไปง้อไปแค่ทำไมก็หาเอาใหม่สิผู้ชายมากมีฮะเอาใหม่สิผู้ชายมากมีสีตนเดมาสีตนเจ้าเดสีตนเดมาสีตนเจ้าเดสีตนคนอยู่บ้านเอาเงินให้ส่งมาลูกนี่หน้าปัญหาเที่ยวน้ำป่าพอไทยหน้าจนเหือไหลเลี้ยนย่อยเติ้งตัดอ้อยคุณมันเลี้ยงส่งลูกมาเลี้ยนอยู่พี่มาเที่ยวขึ้นแต่กันแต่การมาเที่ยวขึ้นแต่การ
โอ้โห โอ้ย
ถ้าจะให้ความเห็นสั้นๆคำเดียว คัก
ขอบคุณครับ
โอ้เก่งจริงๆครับนี่คือภาพฝันอีกภาพหนึ่งที่มันเป็นจริงแล้วในวันนี้ กับการ มีเวทีหมอลำตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเห็น คนรุ่นใหม่นำเสนอศิลปะอีสานในรูปแบบที่มันผสมกันได้ลงตัวมาก มันเป็นการให้เกียรติวัฒนธรรมตัวเอง แล้วก็สวมใส่ในเครื่องแบบของยุคสมัยได้ลงตัว ที่สุดวงหนึ่งเท่าที่ครูเห็นมา
ครับ
คือต้องถือโอกาสนี้อธิบายกับ คนดูคนชมด้วยถ้อยคำที่นำมาเขียนกลอนถ้าหากว่าเราเขียนเป็นภาษาอ่านอาจจะมีคำหยาบ มีคำลามก พอสมควรถ้าหากว่ามองในแง่ของถ้อยคำอย่างเดียวนะแต่พอสวมในเครื่องแบบลำแบบนี้สไตล์แบบนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะ เพราะว่าต้นตระกูลหมอลำแบบนี้นี่มันเป็นการเสนอศาสตร์และศิลป์ในรูปแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่การลามกมันไม่ใช่การเจตนาในการสื่อสาร ที่มันโลดโผนแบบยุคปัจจุบัน วันนี้ต่อและชาวคณะเพชรน้ำหมากเนี่ยครูว่าทำออกมาได้ดีมากลูก
เป็นเทื่อแรกคือกันค่ะ บ่เคยได้ยิน บ่ได้เคยได้เห็นไผมาแสดงสดๆจั่งซี้ให้เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เป็นการ รำแบบโบราณ เพราะว่ารำแบบนี้เนี่ยเขาก็บ่ค่อยได้เอามาขึ้นโชว์กัน ตามร้านหมอลำ ก็ถือว่าอันนี้เป็น กลอนลำแบบพื้นบ้าน ก็ขอขอบคุณคุณต่อนะคะ คุณจักรพันธ์ค่ะ
ครับ ครับ
เราเอาลำที่มันมีมาแต่โบราณเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยแคนกับหมอลำกลอนเนี่ย แล้วเราก็มาอุ้มด้วยเครื่องดนตรีที่เป็นของสากล เราก็มาเห็นอีกวิวัฒนาการหนึ่งซึ่งใส่ เครื่องดนตรีพวกนี้เข้าไปโดยที่ไม่ต้องใช้จังหวะหมอลำซึ่งจังหวะหมอลำเนี่ยโลกอื่นก็ไม่มีนะประเทศอื่นก็ไม่มีนะผู้ชมนะจงภูมิใจว่าจังหวะตึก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 มีประเทศไทยประเทศเดียวนะกับพี่น้องทางฝั่งลาว จงภูมิใจเลยแต่วันนี้เราเอาจังหวะอื่นมาใส่ในหมอลำเราแบบนี้จังหวะลำกลอนทางสั้นอย่างนี้ มันเป็นการเปิดเรื่องของดนตรีออกไปอีกแบบหนึ่งผมว่านี่คือความเท่ความงดงามซึ่งคุณเพชรน้ำหมากกับวงเอามาเปิดให้คนได้เห็นวันนี้ ลงตัวมากๆครับสำหรับวันนี้ ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับผม
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ